ครับสวัสดีครับ sale ตั้มมาแนะนำรถยนต์สวยๆคุณลูกค้าครับผมกับตัว Toyota revo 2.8 นะครับ ตัวนี้เป็นตัว Rocco ปี 2020 นะครับผม ราคา 599,000 บาท รถยนต์สวยหน้าหลังเลยคุณลูกค้าครับน่าใช้มากๆเลยซื้อสดไม่มีเก็บแวตนะครับผมคุณลูกค้า แบตเตอรี่ sale ตั้มเปลี่ยนให้ใหม่ด้วยครับผมคุณลูกค้าครับสวยๆคุณลูกค้า เครื่องนิ่งๆคุณลูกค้าครับ สนใจก็สามารถทักทาย add ไลน์ sale ตั้มได้นะครับผมคุณลูกค้าครับ Toyota revo 2.8 Rocco นะครับผมคุณลูกค้า 599,000 บาทคุณลูกค้า ตัว Rocco จะได้เป็นเบาะหนังนะครับผมคุณลูกค้าเบาะ ปรับไฟฟ้านะครับ ก็ถือว่าสภาพเบาะยังน่าใช้โอเคอยู่นะครับผมคุณลูกค้า คันนี้เรียกมาอยู่ที่ 120,000 นะครับผมคุณลูกค้าครับ สวยๆคุณลูกค้าครับ กุญแจตัวนี้จะได้มาดอกหนึ่งนะครับผมคุณลูกค้าจะได้มาดอกหนึ่ง เป็นแอร์หลังนะครับผมตัว Rocco ติดตั้งแคดดี้บอยให้อย่างดีนะครับผมคุณลูกค้าเป็นหลังเต่านะครับ นี่ Rocco คุณลูกค้า 2.8 สนใจก็สามารถทักทาย add ไลน์กันได้นะครับผมคุณลูกค้าครับเผื่อหารถยนต์ไว้ใช้งานสักคันกับบริษัทอาคเนย์แคปิตอล เช็คประวัติเช็คศูนย์ได้ ทุกคันคุณลูกค้าครับ เดี๋ยว sale ตั้มพาดู sale ตั้มพาดูสำเนานะครับ รถยนต์ปี 2020 นะครับผมจด 63 มิถุนา63 นะครับลงเล่มสีเทา รอบแรกรอบเดียวอาคเนย์แคปิตอลนะครับผมคุณลูกค้าซื้อไปก็เป็นลำดับที่ 2 นะครับ Rocco สวยๆครับผมแอร์ออโต้ สนใจทักทาย add ไลน์กันคุณลูกค้าที่จะตั้มส่งรูปรายละเอียดให้ขอบคุณครับสวัสดีครับ